ครับ แฟนพิเศษ วันนี้มาอัปเดตหลักร้อยครับหลักร้อยเอา9ตอนแรกเอา5กับ6แต่ว่า ก็ยังเอาอยู่ครับแต่ว่ากันเป็น9ด้วยครับ ก็เลยจัดชุดให้เป็น975ชุดเดิม527 525ชุด2ตัวที่ต้องเล่นนะคือ27 25 75 75นี่ กลับตัวได้ก็ดีครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ เนี่ยหลักร้อย90งวดนะ วันนี้เด่น9แคปหน้าจอไว้นะครับตามนี้ โอเคครับ